ไอเสมครับ
ว่า
ตอบคำถามนี้หน่อย
คำถามอะไรนี่ขับ
ขึ้นขึ้นขึ้นหมุดไว้ให้แล้ว
ขับรถออกจากศูนย์ถึงบ้าน เจอป้าข้างบ้านทักว่ารุ่นนี้ขวัญใจรถสไลด์ นะก็เลยขับก็เลยคืนศูนย์รถมีปัญหาเพราะป้าข้างบ้าน รถคัน เอ็ม จี ไอ้ที่วิ่งสามสิบแปดโล
อ่า ครับ
นะลูกค้าบอกว่านะ ออกรถใหม่ แล้วขับกลับบ้าน นะไปเจอป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านทักว่า ขวัญใจรถสไลด์เขาก็เลยขับไปคืนศูนย์มันแมนบ่ล่ะเอ้ามึงดู
มันเป็นความอีหลีบ่
<laughs> มันเป็นความเจ้าอีหลีไปดิ
เออ
แล่นสามสิบแปดโล นะ แล่นสามสิบแปดโลนะคันไอ้ เอ็ม จี ตัวใหม่นะรถแล่นสามสิบแปดโลที่ว่าเป็นมือสองเห็นปะ ที่ว่าเป็นมือสองพี่น้องคิดเห็นเช่นไร แม่นความระบาบ่
อืม
ป้าข้างบ้านทักก็เลยเอามาคืนเลย แล้วมันจะคืนง่ายปะนันบ่ <laughs> ป้าข้างบ้านทักว่าขวัญใจรถสไลด์แล้วก็เลยเอามาคืนเลย
ครับ ขึ้นเลย
เออแล้วย่านขับขึ้นเขาไม่ไหวขึ้นจังไหน
อ่า
นี่ เอ็ม จี เอ็ม จี นะรถยังไม่ได้ป้ายเลยเพราะว่ามันยังเป็นป้ายแดงอยู่รถวิ่งแค่สามสิบแปดกิโลดูดิ
สิบ่แม่นความป้าอยู่บ่อ้าย
แม่นบ่เฮ้ย มันมันไอหลีหรือมันเจ้าห้าหรือมันแม่นไอหลี มันแม่นความเจ้าไอหลีบ่อยู่นี่
อืม
เอานี่ อู้ดูดิดูดิสามสิบแปดโลดูดิ รถใหม่วิ่งสามสิบแปดโลไอเสมามาขายเนี่ยดูดิ ดูเกียร์หก speed ดูถุงยางยังไม่ถอดเลย
อืม
โอ้เหม็น เหม็นของใหม่
เหม็นขิวของไหม
เออสามสิบแปดโลวันนี้ไม่ได้เอากุญแจมา วิ่งสามสิบแปดโลจริงๆ ก็คือขับรถออกจากศูนย์
ครับ
ขับไปฮอดบ้าน นะพอไปขับฮอดบ้านป้าข้างบ้านแล้วทักเอ้ยรถรุ่นนี้มันขวัญใจรถสไลด์นี่ เจ้าของรถเขาเลยใจให้ก็เลยขับไปขึ้น
ขับขึ้นเลย
<laughs> เออ
โอ้ขึ้นง่ายเถอะเว้ย
<laughs> เล่นสามสิบแปดโลเนาะ เออว่ารถรุ่นนี้ขวัญใจรถสไลด์ขวัญใจรถยกขวัญใจรถยาก
อืม
ขวัญใจแม่ยกอีก
อืม
เอา เอ็ม จี ตัวใหม่ขายถูกกว่าป้ายแดง สองถึงสาม แสนฟรีดาวผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาไอ้เสมแถมมอเตอร์ไซค์ด้วย คิดเห็นเช่นไรมันแม่นความเจ้าบ้าบ่
แม่นอีหลีบ่ได้
เอาคอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง <laughs> เอาคอมเมนต์เข้ามาแม่นความเจ้าอีหลีบ่